If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ IG นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณกับสปอนเซอร์ของเรา การันตีความชัวร์ 100% กับ LINE @ingo88 กดที่ลิงก์ปักหมุดใต้คลิปได้เลย
สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น
อย่าได้เจ็บอย่าได้แบน สถิติชี้ชัดปาเตและชาก้าคู่กันปืนผลงานดี สถิติในซีซั่นนี้ชี้ชัดว่าโทมัสปาเตและกานิชาก้าสองกองกลางตัวหลักของอาร์เซนอลยามใดที่พวกเขาจับคู่กัน โอกาสชนะของทีมพุ่งกระฉูด โดยกานิชาก้าและโทมัสปาเตได้ลงสนามจับคู่กันในซีซั่นนี้ไปแล้วพอสมควร และนี่คือสถิติของทั้งคู่ยามที่เล่นด้วยกันตลอด 10 เกมหลังสุด ชนะ 8 เสมอ 0 และแพ้ไป 2 เกม โดย 2 เกมที่แพ้ถือเป็นเกมที่เข้าใจได้ทั้งคู่ คือเยือนเอเวอร์ตัน 2-1 เย่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ 1-2 ซึ่งช่วงโค้งสุดท้ายมิเกลอาร์เตต้าคงต้องภาวนาให้ 2 กองกลางตัวเก่งของเขา อย่าได้เจ็บหรือโดนใบแดงเลย เพราะหากเปลี่ยนเป็นเอลเนนี่หรือโลกองกาประสิทธิภาพในแดนกลางของอาร์เซนอลจะลดลงทันที ใครหาว่าผมไม่มีประโยชน์ ลากาแซตขึ้นแท่นแอสซิสต์มากที่สุดในทีม อเลซองเดลากาแซตแม้จะถูกแฟนบอลและสื่อโจมตีในเรื่องของสถิติการทำประตูในช่วงหลัง ในเวลานี้หลังจากจบเกมล่าสุด อเลซองเดลากาแซตคือนักเตะที่ทำแอสซิสต์ได้มากที่สุดในทีมอาร์เซนอลแล้วในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ โดยทำไปแล้วทั้งสิ้น 5 แอสซิสต์ในซีซั่นนี้ ซึ่งนั่นมากที่สุดแล้วในทีมอาร์เซนอลชุดนี้ชไมเคิลคอนเฟิร์มปืนใหญ่เป็นทีมเดียวที่จะเบียดแย่งอันดับ 4 กับแมนยู ปีเตอร์ชไมเคิลตำนานผู้รักษาประตูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยันว่าในซีซั่นนี้มีเพียงอาร์เซนอลทีมเดียวเท่านั้นที่แข็งแกร่งพอ ที่จะเบียดแย่งอันดับ 4 ทีมรักของตนไปจนถึงโค้งสุดท้าย ต้องบอกว่าซีซั่น 2021-2022 ที่กำลังแข่งขันชิงชัยกันอยู่นี้ มีการต่อสู้แย่งชิงอันดับ 4 ค่อนข้างดุเดือดสุดๆ ทั้งที่เพิ่งผ่านมาถึงครึ่งทางเท่านั้น เพราะอันดับ 1-3 นั้นเป็นการต่อสู้กันเองระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ ลิเวอร์พูล เชลซี โดยที่ไม่มีทีมอื่นสามารถเข้าไปแทรกได้อีก ขณะที่อันดับ 4 ซึ่งมีความสำคัญมากๆ เพราะเป็นการการันตีตัวลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นหน้า นั้นมีหลายทีมที่ยังได้ลุ้นอยู่ ทั้งแมนยูไนเต็ด อาร์เซนอล ท็อตแนมฮอตสเปอร์ เวสต์แฮม รวมถึงวูล์ฟแฮมป์ตัน ซึ่งทางชไมเคิลยืนยันว่าจริงๆ เหลือแค่ 2 ทีมเท่านั้นที่แกร่งมากพอ ส่วนตัวผมมองว่ามีเพียงอาร์เซนอลทีมเดียวเท่านั้น ที่จะเบียดแย่งอันดับ 4 กับแมนยูไนเต็ดไปจนถึงวันสุดท้ายของซีซั่น เพราะพวกเขาแสดงให้เห็นแล้วว่ายอดเยี่ยมแค่ไหน ภายใต้การนำของมิเกลอาร์เตต้า ชไมเคิลผู้พ่อกล่าวกับ BBC แต่ถ้าเทียบกันเฉพาะฟอร์มการเล่นจาก 5 นัดหลังสุด ทางฝั่งแมนยูไนเต็ดดูจะเหนือกว่านิดหน่อย ซึ่งเกมตกค้างที่อาร์เซนอลมีอยู่ในมือนั้นแหละ จะช่วยทำให้ภาพมันชัดเจนมากขึ้น ว่าอันดับ 4 ควรเป็นของใคร โรม่าไม่ปลื้ม เตรียมส่งเมเลนายกลับปืน เอลลี่เมเลนายอาจจะต้องเก็บกระเป๋ากับอาร์เซนอลหลังจากไม่สามารถสร้างความประทับใจได้ในการย้ายไปเล่นกับโรม่าแบบยืมตัว แข้งวัย 24 ปี ย้ายไปร่วมทีมหมาป่าแห่งกรุงโรม ในตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมาด้วยสัญญายืมตัวแบบไม่มีเงื่อนไขซื้อขาด เขาลงเล่นในเซเรียอาไปแล้ว 6 นัด ตัวจริง 5 นัด แต่ดูเหมือนว่าฟอร์มจะยังไม่เข้าตา และตอนนี้โรม่าเตรียมแผนที่จะดึงแบ็คขวาคนใหม่ไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ คาซิโอเมกาโตรายงานว่าโรม่าไม่มีแผนที่จะเซ็นถาวรกับเมเลนาย และจะส่งเขากับอาร์เซนอลหลังจบซีซั่นนี้ แม้รายงานจะระบุว่าพวกเขาสามารถซื้อขาดได้ที่ราคาราว 8-12 ล้านปอนด์ ขณะเดียวกันกาเซต้าเดโลสปอร์ตระบุว่าทีมดังกรุงโรมหันเรดาร์กลับไปที่เซจินโยเดสแบ็กบาร์เซโลนาอีกครั้ง คาดว่าบาร์ซ่าจะต้องการค่าตัวของเดสราว 20 ล้านยูโร ซึ่งนั่นไม่ใช่ปัญหาของโรม่า เดวิดสนมาพรีเมียร์ เอดูยังตามดานิโล โจนาธานเดวิดกองหน้าของลิวที่ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับอาร์เซนอลเป็นระยะ ได้ออกมาเปิดเผยว่าพรีเมียร์ลีกเป็นลีกที่มีความดึงดูดสำหรับนักเตะทุกคน โดยเขากล่าวว่าผมยังมีสัญญาอยู่กับลิว สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับผมคือการพาทีมจบอันดับให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนั้นเราจะรอดูกันพรีเมียร์ลีกดึงดูดทุกคนจริงๆ เป็นลีกที่มีการแข่งขันที่สูงที่สุดในโลก เป็นลีกที่ดีจริงๆ สำหรับกองหน้าทีมชาติแคนาดาวัย 22 ปีทำผลงานได้อย่างร้อนแรงในซีซั่นนี้ ด้วยผลงาน 16 ประตูจาก 31 เกม สื่อบราซิลได้ออกมาเปิดเผยว่าเอดูกัสปา ผู้อำนวยการเทคนิคของอาร์เซนอลอยากให้ความสนใจในตัวดานิโลกองกลางเชิงรับวัย 20 ปีของพาเมรัส หลังจากเคยมีข่าวเชื่อมโยงกับนักเตะเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา แต่เวลานี้พาเมรัสไม่ต้องการขายนักเตะออกไป เพื่อเตรียมลงเล่นในฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลก ซึ่งทางดานิโลถูกโหวตให้เป็นนักเตะยอดเยี่ยมอันดับ 3 ของทัวร์นาเมนต์ดังกล่าว ในช่วงซัมเมอร์มีความเป็นไปได้ที่อาร์เซนอลจะหวนกลับมาจริงจังอีกครั้ง ซึ่งคาดว่าค่าตัวนักเตะจะสูงถึง 10 ล้านปอนด์ ขอบคุณกับสปอนเซอร์ของเรา การันตีความชัวร์ 100% กับ LINE @ingo88 กดที่ลิงก์ปักหมุดใต้คลิปได้เลย The Atlantic เปิดเผยว่ารอยฮอดสัน ผู้จัดการทีมวัตฟอร์ด อยู่เบื้องหลังการเซ็นสัญญาของอาร์ฮูสในการดึงแจ็ควิลเชียร์ไปร่วมทีม เนื่องจากฮอดสันรู้จักกับเดฟเรดดิงตันผู้ช่วยผู้จัดการทีมอาร์ฮูสหลังจากเคยทำงานร่วมกัน 4 ปีที่คริสตัลพาเลซและเป็นทางเรดดิงตันที่ติดต่อไปหาวิลเชียร์เมื่อ 2 สัปดาห์ก่อน และอดีตกองกลางอาร์เซนอลก็บินมาตรวจร่างกาย และเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ผ่านมา โดยเป็นสัญญาระยะสั้น 6 เดือน แต่มีออปชั่นขยายเพิ่มอีก 12 เดือน และเขาจะสวมเสื้อหมายเลข 10 หลังจากได้ต้นสังกัดใหม่ วิลเชียร์วัย 30 ปีเปิดเผยว่า ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วจริงๆ ผมได้มีการคุยกับหนึ่งในทีมโค้ชเดวิด เรดิงตัน เขาอธิบายผมเกี่ยวกับสโมสรว่าดีอย่างไร และผมจะสนุกมากแค่ไหนในการมาเล่นที่นี่ เขาเคยทำงานอย่างใกล้ชิดกับรอยฮอดสัน ซึ่งผมก็เคยทำงานร่วมกับเขามาเช่นกันทีมชาติอังกฤษ แล้วผมก็ได้คุยกับเฮดโค้ชและชอบกับสิ่งที่เขานำเสนอ ผมบอกเสมอว่าเส้นทางอาชีพของผม ผมต้องการบางอย่างที่แตกต่าง ผมรู้ว่าตอนนี้เป็นเวลาที่เหมาะสมในการก้าวออกมาจากเขตปลอดภัย ออกจากอังกฤษและพยายามทำสิ่งที่แตกต่าง เดอะซันมีการเปิดเผยค่าเหนื่อยของแจ็ควิลเชียร์กับอาฮูสอยู่ที่ราว 5,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้น ซึ่งเขาไม่ใช่คนที่ได้ค่าเหนื่อยสูงที่สุดในทีม ส่วนคนที่รับค่าเหนื่อยสูงสุดคือเฟเดริก ทิงกาเกอร์ กองหลังวัย 28 ปีที่รับค่าเหนื่อย 6,700 ปอนด์ต่อสัปดาห์ มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลพูดถึงบทบาทการเล่นของเอมิล สมิธโรที่สามารถเล่นได้หลากหลายบทบาทในแนวรุก เขากล่าวว่าเขาเล่นในตำแหน่งปีกซ้ายก็ได้ กองกลางตัวรุกฝั่งซ้ายและขวา และผมคิดว่าเขาสามารถเล่นในตำแหน่งหมายเลข 9 ได้ดีอีกด้วย เมื่อถูกถามถึงว่าเขาจะเลือกให้ใครลงเล่นในตำแหน่งปีกซ้าย เกมกับวูฟแฮมตันคืนวันพฤหัสบดีนี้ ระหว่างเอมิล สมิธโรกับกาเบรียล มาร์ติเนลลี่ เขากล่าวว่านั่นคือสิ่งที่เราต้องการ กับการมีผู้เล่นระดับท็อป2คนในแต่ละตำแหน่ง เป็นสิ่งที่ทีมชั้นยอดต่างทำ นั่นเป็นสิ่งที่เรากำลังพยายามสร้าง และทุกคนที่ไม่ได้ลงเล่นจะไม่มีความสุข และผลักดันให้อีกคนทำให้เขาดีขึ้นกว่าเดิม เอมิล สมิธโรเปิดเผยว่านักเตะอาร์เซนอลตอนนี้กำลังมีความมั่นใจที่เพิ่มมากขึ้น กับการจบท็อปโฟร์ในซีซั่นนี้ แม้ว่าพวกเขาจะอยู่ในอันดับ 6 ของตารางคะแนน แต่มีคะแนนเท่ากันกับเวสต์แฮมที่อันดับ 5 และตามหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 4 คะแนน แต่ทีมปืนใหญ่แข่งน้อยกว่า 3 นัด อย่างไรก็ตามสมิธโรก็บอกว่าไม่อยากจะกังวลเกินไปกับการจบซีซั่น เนื่องจากยังเหลือเส้นทางอีกยาวไกล เขากล่าวว่ามันกำลังดูดีในเวลานี้ แต่มีอีกหลายเกมที่ต้องลงเล่น เรากำลังพยายามมีสมาธิกับเรื่องนั้น ตอนนี้เราไม่ควรกังวลเกินไปเกี่ยวกับตอนจบซีซั่น ริโอ เฟอร์ดินานด์อดีตปราการหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบอกว่าซัมเมอร์หน้าจะสำคัญมากๆกับการพัฒนาทีมของอาร์เซนอล เขากล่าวว่ามิเกล อาร์เตต้ากำลังสร้างสภาพแวดล้อมที่ทำให้ผมรู้สึกว่านักเตะต้องการลงเล่น ผมคิดว่าตลาดรอบนี้จะสำคัญมากๆสำหรับพวกเขา พวกเขาต้องทำอย่างถูกต้อง มันขึ้นอยู่ว่าพวกเขาจะจบในอันดับที่เท่าไหร่ และประเภทนักเตะที่พวกเขาต้องการพรีเมียร์ลีกยืนยันมาร์ติน แอตกินสันถูกเลือกให้เป็นผู้ตัดสินในเกมที่อาร์เซนอลเปิดบ้านพบกับวูฟแฮมตันในวันพฤหัสบดีนี้ โดยทุกเกมที่เขาลงทำหน้าที่ในเกมอาร์เซนอลซีซั่นนี้ ทีมปืนใหญ่ไม่เสียจุดโทษ ก็มีผู้เล่นถูกไล่ออกจากสนาม ทีมอาร์เซนอลU23 ทำได้เพียงแค่บุกไปแบ่งแต้มกับเลสเตอร์ซิตี้ 1-1 ในเกมพรีเมียร์ลีก 2 เมื่อคืนที่ผ่านมา โดยอาร์เซนอลได้ประตูตีเสมอจากโอมาริ ฮัตชินสัน ปีกตัวเก่งในนาทีที่ 44 ของเกม ส่งผลให้ 5 เกมหลังสุด อาร์เซนอลชนะแค่เกมเดียวเท่านั้น และเสมออีก 4 นัด ทำให้พวกเขารั้งอยู่ในอันดับ 3 ของตารางคะแนน ตามหลังจากจ่าฝูงแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ 9 คะแนน แต่แข่งน้อยกว่า 1 นัด ขอบคุณกับสปอนเซอร์ของเรา การันตีความชัวร์ 100% กับ LINE @ingo88 กดที่ลิงก์ปักหมุดใต้คลิปได้เลย